นี่มาชม ราสเบอร์รี่นะคะ ตอนนี้คือราสเบอร์รี่ Mysore ค่ะ เป็นราสเบอร์รี่สีดำ แล้วก็เป็นราสเบอร์รี่ที่อร่อยมากเนื้อจะหวานค่ะ ต้นนี้ต้นแม่เนี่ยเพาะจากเมล็ดนะคะ สายพันธุ์นี้เพาะเมล็ดสามารถติดผลได้ค่ะ ก็จะนานหน่อยปีกว่าปลูกทิ้งไว้ ติดดอกก็ค่อนติดดอกทั้งต้นนะคะ ตอนนี้กำลังติดดอกทั้งต้น เนี่ยค่ะ ดอกก็จะออกสีชมพูชมพูนะคะ หนามโหดค่ะ หนามค่อนข้างแบบโหดมาก แต่ไม่ซีเรียสเพราะว่าชอบผลเขา ผลเขาอร่อยค่ะสายพันธุ์นี้ ขยายพันธุ์โดยวิธีการตอนกิ่งเพาะเมล็ดนะคะ แต่ว่าการอนุบาลค่อนข้างยากมากต้นที่มาจากกิ่งตอนนะคะ มันเน่าง่ายอะค่ะ